บูชาพระพิราพช่วยเรื่องอะไร มาฟังกันค่ะ
พระพิราพที่แท้จริงแล้วเป็นอวตารภาคหนึ่งของพระอิศวร คติการนับถือเข้ามาในประเทศไทยพร้อมกับนาฏศิลป์ การนับถือพระพิราพในไทยสืบเนื่องประเพณีการบูชาพระไพราวะ หรือพระพิราพของชาวอินเดียและเนปาล โดยการกราบไหว้บูชาพระพิราพก็ขอประทานโชคลาภ ความอุดมสมบูรณ์แก่ผู้ที่เคารพบูชา ตามตำนานเล่าว่าครั้งหนึ่งเกิดโรคระบาด ฆ่าชีวิตประชาชนล้มตายเป็นอันมาก คนขาดที่พึ่งจึงระลึกถึงพระพิราพ และการได้ตั้งบูชาพระไพราวะขึ้น โรคระบาดทั้งหลายก็ได้หายไป บังเกิดความร่มเย็นเป็นสุข ดังนั้นความเชื่อเรื่องการบูชาพระพิราพ และคติพจน์ของชาวนาฏศิลป์จะนับถือพระพิราพเป็นบรมครูฝ่ายยักษ์ผู้สูงสุด และยังถือว่าพระพิราพเป็นผู้ประทานโชคลาภ เสน่ห์เมตตา อุดมด้วยทรัพย์สมบัติ ผู้ที่เคารพบูชาพระองค์ จะเป็นเมตตามหานิยมแก่ผู้พบเห็นทั้งหลาย จะบังเกิดความเจริญสูงสุดในชีวิตในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเรื่องของการงาน การเงิน และก่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ห่างไกลจากโรคร้าย ภยันอันตรายทั้งหลายอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ